สวยจัง ปลาเขาสวยเนาะ เขามีแบบ วิ้งวิ้งอ่ะเป็นมุกมุกอ่ะดูตัวนี้ดิ สวยทุกตัวเลยอ่ะ ข้างบนก็สวย ดูอันนี้นี่ ตัวนี้นี่ตัวในขวดนี่
อ๋อมีแลบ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 
ยก สวยจัง อุ้ยอันนั้นมีสีส้มแบบส้มเลยอ่ะ เนี่ยอันตัวขวานะ ส้มส้มแดงแดง
ปกติเราไม่ค่อยเข้ามาดูร้านเขาเนาะติดคน
คนเยอะใช่ ปกติคนมารุมเยอะ อ่ะมาคนในไลฟ์มาประมาณหนึ่งแล้วนะจ๊ะก็สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
FC มายัง
FC ยังไม่เห็นนะอ่ะโอเคเอาเป็นว่าวันนี้วันพุธมีตลาดลานเร่นะจ๊ะวันนี้ก็จะพาไปเดินแบบเรื่อยๆเปื่อยๆ ใครอยากดูอะไรก็ ทักมาละกันเพราะว่าเราไม่มีจุดหมาย ตลาดนี้นะทุกคนใครอยากมาต้องมาช่วงนี้มีคนถามมาเยอะมากเลยว่าแบบ มี ตอนกลางคืนไหมหรืออะไรไหมตอนนี้ตลาดเราอ่ะปรับเวลาแล้วนะคะมาเป็นตอนกลางวันเท่านั้นนะจ๊ะสำหรับใครที่ ยังไงมาไม่ทัน มาวันเสาร์อาทิตย์แต่ไม่เจอตรงนี้ <laughs> ไม่เจอร้านเร่ตรงนี้นะ แต่ดูอันนี้ก่อนไหมอะดูสิง วันนี้เขาเอาสิงตัวใหญ่มา
คนเยอะอยู่นะ
ใช่วันนี้อากาศแบบแดดร้อนมากฟ้าแจ่มใสแบบ แจ่มใสเวอร์แจ่มใสจนแบบร้อนแรง ให้ดูหลบรถเขาหน่อย นี่ดูหัวหมวก หัวมันแบบ ตั้งๆนะ เราไปไหนดี เข้าซอยนี้เหรอ เข้าซอยนู้นนี่หว่า ห้าสี ใครสนใจมาได้ตลาดปลาตรงนี้นะจ๊ะ ตั้งอยู่ตรง ข้างๆ jjmall นะคะ ใครขับรถมาก็จอดได้ที่ jjmall ใครนั่งรถโดยสารสาธารณะมาก็คือ MRT ลงกำแพงเพชรทางออก 2 BTS ลงหมอชิด เดินออกมาอีก แต่ตอนนี้แดดร้อนมาก ดู ช่วงบ่ายก็เป็นแบบนี้ มีตลาดแบบนี้ แต่แนะนำให้รีบมาไม่เกินบ่าย 2บ่าย 3เพราะไม่งั้นเดี๋ยวพ่อค้าแม่ค้าจะกลับแล้ว <laughs> ตลาดจะวายเร็วนิดนึงนะคะ แต่ว่า จริงๆเราอยากให้เขาเปิดถึงแบบช่วงเย็นๆหน่อยอะไรอย่างนี้ แต่ก็ แนะนำมาสักช่วง 8-9 โมง 10 โมง
ช่วงเช้าเนาะจะได้ดูน้องเยอะๆหน่อย
ช่วงเช้าถึงบ่าย ใช่เพราะว่าเขาเพิ่งลงปลากันไงปลาก็ยังไม่ได้แบบถูกจับจองอะไรอย่างนี้ ก็มาช่วงบ่ายแล้วกัน ช่วงเช้าไม่เกิน แบบนี้มีแค่วันพุธนะคะ เรียกว่าตลาดลานเร่ โซนลานเร่ตรงนี้นะจ๊ะ เขาก็จะเอาเปลี่ยนลานจอดรถให้เป็นลานน้องปลา เพราะว่าถ้ามาวันอื่นที่ไม่ใช่ วันพุธอะตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถธรรมดานะจ๊ะ จะมีแต่ โซนด้านหลังตรงนี้ค่ะ ที่เป็นโซนห้องเช่า นะ ปลาคงปลาคราฟ ปลากัดมาเลยเหรอ เราเดินออกมาจากโซน แต่ส่วนมากอ่ะ มันจะเป็นแฟนซีมากกว่าพวกมาเลในโซนเนี้ยไม่น้อย
น้อย
ปลากัดป่าปลากัดมาเลอะไรเงี้ยน้อย อันนี้ปลาอะไรอ่ะทำไมมันสีเนี้ย
หมอ
ปลาหมอปะคะ ใช่ไหมปลากระดี กระดีนางฟ้า มันเป็นสีน้ำเงิน ไป
ภาพปกติได้
หิวหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นฮอลันดาแต่ทำไมตัวมันดูปุกลุกจังเลยอะ ตัวดู
เราไปดูปลา
ข้างบนเนี่ยเหรอคะ
เออดูมันสีมันจัดนะ
ไปจ้ะ
ใส่เลยไหม
ยัง ย้อนแสงใช่ไหมคุณ
ใช่ มองมาไกลสวยๆนะแต่ย้อนแสง แสงเจอแสง
ได้อยู่แปลว่า
ไม่ได้
ได้
โอเค
ไป คัดมาแล้วเอาแต่สีขาวมารอบนี้ นะจ๊ะ
ถ้าอยู่ในตู้นี่สวยมากเลยนะสีขาว
ปลาคราฟมันเลี้ยงในตู้ ปลาคราฟมันเลี้ยงในบ่อปะ
ใช่เหรอ
มันดูลายข้างบน13 กรกฎาคมลานเร่เปิดปกตินะจ๊ะ ได้แล้วเดี๋ยววนไปจ้า
ไม่มีวันหยุด
ลานเร่ไม่มีวันหยุดตลาดปลาไม่มีวันหยุดแต่พ่อค้าแม่ค้าหยุดเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> แต่ตลาดเราอะเปิดทุกวันนะทุกคน ลานเร่ถ้าแบบวันพุธไหนตรงกับวันหยุดเราก็เปิดนะคะ
ทุกวันพุธเราต้องมาเจอกัน
เจอบ้างไม่เจอบ้างแล้วแต่แอดมินถ้าแอดมินไม่มาก็คือไม่มาไม่มีไลฟ์ไม่มีวิดีโอ <laughs> ก็คือรู้เลยว่าวันไหนพุธไหนแอดมินขี้เกียจก็จะหายไปจากเพจ อ่ะฝากไม้น้ำหน่อยโซนนี้ไม่ค่อยเดินมาถึงเท่าไหร่
ตกใจหนึ่ง
<laughs> ตกใจหนึ่ง
ไม่ได้ฝากเลยตกใจก่อนนะ
ตกใจก่อนไม้นงไม้น้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันไอมันเขาขึ้นหมดแล้วแต่ว่า ก็มีหลายอัน วันนี้เขาลูกโป่งเขาไม่ได้สีแบบ เขาเป็นสีสีนี่
มันระแวงหลังไงไม่รู้
เขาใช้คำว่าสิงลูกโป่ง สวยจัง นานๆจะมีสีแบบนี้มาเนาะลูกโป่งอ่ะปกติมันจะเป็นแบบสีธรรมดาแบบเนี้ย มีคนบอกว่าพี่วากมาแล้วหนึ่ง เขาเรียกแม่ค้าร้านข้างๆ <laughs> เสียงดังนิดนึง เนาะแต่เป็นประมาณนี้ ทองวุ้น มาค่ะวันนี้มีร้านปลาทองมาหลายร้านนะ มาได้โซนห้องเช่าก็มี อีกหลายร้านเลย มังกรเงิน อันนี้ตัวยาวหน่อย หลบก่อน ไป มีคนถามหาปลาดุกด่าง เนี่ยปลาดุกด่าง
ลูกต่างเยอะอยู่ นะลูกต่างไม่เยอะอยู่ ร้านตรงหน้าห้องน้ำก็มี
ร้านตรงหน้าห้องน้ำ ต้องไปดูตรงนั้นใช่ไหม
ตรงนั้นเยอะเลย แต่เราวนผ่าน
มีคนทักบอกว่าวันนี้เราพูดน้อย อากาศร้อนแหละเราว่า
อากาศร้อนมาก
อากาศร้อนมาก energy drop
คือ เดินยังไม่ไหวเลยแบบ
energy drop นะทุกคน มาจ้าไปต่อ
มันร้อนเหมือนฝนจะตก FC คุณมาแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ อุ้ยอันนี้ปลาแบบตัวเล็กตัวน้อยมากเลยอะมองในไลฟ์จะเห็นไหมอะ เห็นอยู่นิดนึง
อันนี้ฉลามไหมคุณ
ฉลามหางไหม มันมี alligator ด้วยนะฝั่งนู้นน่ะ เห็นปะคุณเห็นปะอยู่ถุงนู้น
เนี่ย alligator ไม่เห็นกันนานแล้วนะ
เป็นแบบ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตาไวปะ มีอยู่ถุงเดียว
น่าจะ
อ่ะ
หลังๆอาทิตย์ถัดไปน่าจะเริ่มมาแล้วล่ะ
ใช่ไหมเพราะว่ามันเริ่มเข้ามาแล้วใช่ไหม
ครับ มันเริ่มทยอย
อ่ะทุกคนฝากไว้ด้วยนะจ๊ะลานเร่ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูภาพกว้างอีกทีหนึ่ง อ่างไฟเบอร์มี แต่อ่างไฟเบอร์อ่ะมีเป็นร้านในโซนห้องเช่านะคะมาดูได้ มันจะมี 3-4 ร้านแหละ แล้วก็จะมีร้านใหญ่ร้านหนึ่งที่เขาขายมา มีร้านไฟเบอร์ค่ะมีฝั่งตรง ร้านเจจือ แกก็มีปะ
มีร้านเจเจก็มี
เหมือนมีอยู่เนาะร้านเจจืออยู่ฝั่งนู้นริมนอกนู้น
ตรงกำแพงเพชรเลย
นะจ๊ะแล้วก็อีกร้านหนึ่งจะอยู่ในโซนห้างตรงฝั่ง เนี้ยค่ะ
ทางเข้าเจเจมอ มีสิงโตด้วย
มันไอ้นี่ขึ้นหมดเลยอะ ไอมันขึ้นมันมองไม่เห็น
ไอ
ต้องไอ้นี่ก่อนนี่ไงนี่ไงตัวนี้น่าจะได้อยู่แต่ถุงใหญ่มาก
นี่คือสิงโตอ่ะ
เฮ้ยตัวใหญ่เด้อ ปกติจะมาแบบตัวเล็กๆ
นี่คือปลาน้ำจืดปะ
ตัวใหญ่อะ มันต้องน้ำจืดแล้วปะ ไม่มันต้องน้ำจืดแหละ <laughs> ไม่มันมีป
สองคนคุยกันไม่รู้เรื่องสักคน
ลาสิงโตที่มันเป็นปลาน้ำเค็มอยู่หรือเปล่าแต่อันนั้น
วันนี้ร้านไม้น้ำเปิดไหมครับ
ร้านไม้น้ำมีหลายร้านเลยด้านหลังตะกี้เมื่อเช้าเดินผ่านตลาดไปดูมาคร่าวๆแล้วจ้ะ รอบหนึ่ง
จราจรเริ่มติดขัดแล้ว
อุ้ยวันนี้คนคึกคักอะไม่เพราะว่าวันนี้ฝนมันไม่อึมไม่ครึมไง คนก็เลยมาเดินเยอะหน่อย แต่เราจะไม่ถ่ายให้เราถ่ายให้ติดหน้าคนให้น้อยที่สุดนะจ๊ะ กล้องมันจะกดต่ำๆหน่อยนิดนึง อุ๊ย มีแค่เท่านี้แล้วอะ
เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะครับ ต้องรีบมาแล้ว
ต้องรีบแล้วแหละใคร พวกปลานิลปลากายคูแดงยี่สก เนี่ยร้านนี้เลยใครอยากมานะ จริงๆโทรมาบอกให้พี่เขาเตรียมมาให้ก็ได้ เนาะสำหรับร้านปลาที่เป็นแบบปลา เศรษฐกิจไหมพวกปลาพวกนี้เขากินกันปะ ปลาคูแดงเขากินไหมอะไม่กินกินด้วยเหรอ
จานละเป็นน้ำจืดครับ
อ๋อมันคือจาระเม็ดน้ำจืดคือคูแดง อุ้ยพี่หนักอ่ะเชิญเลยค่ะขอบคุณนะคะ
คือบอกถามต่อไหม
เนี่ยพวก ถามตอนเขายกถุงปลาหนักมาก 3-4 ถุง เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าคูแดงก็คือจาระเม็ดน้ำจืด
เดี๋ยวเราเพิ่งรู้เหมือนกัน
อันเนี้ยเนี่ยก็ปลากายลูกชิ้นปลากาย ยี่สกเขากินเหรอยี่สกเขาทำอะไรอะปลาส้มเหรอ
หิวด้วยนะ ปะ อร่อยนะปลายี่สก
เหรอ เนี่ยปลาแรด ไอ้นี่ไงปลาแรดเผา
อืม ไป
<laughs> ไปเถอะถ้าเราอยู่นานกว่านี้เราได้ซื้อแบบได้เข้าครัวแล้วหนึ่ง เนี่ยปลาทับทิม
ปลากัดยกถุงเนาะ
ฮะปลากัดยกถุงใช่ค่ะ นี่ก็จะเป็น เอามาจากแม่น้ำโขง
ปลายี่สก
อ๋อเปล่าเขาเห็นเขาเขียนนี่ <laughs> ไม่เห็นเขาเขียนเคลมไว้ก่อนจริงไม่จริงไม่รู้
ใช่
<laughs> ต้องมาถามพ่อค้าแล้วกันเนาะว่ายังไง ไป ประมาณนี้ ค่ะอุ้ยอันนั้นถุงใหญ่มาก ปลาอะไรวะทำไมถุงใหญ่จัง โห
บางร้านเราเข้าไม่ได้จริงๆวันนี้คนเยอะ
วันนี้คนเยอะเราก็เกรงใจผู้ เจ้าของร้าน นิดนึงเนาะ ก็คือกลับมาโซนเดิมแล้วนะเดี๋ยวไปดูปลากัดหน่อยเพราะว่าตะกี้เขารอดูอยู่ อาฝากน้องด้วยน้องเป็นสัตว์แปลก จริงๆน้องไม่แปลกหรอกเราอะแปลก
วันนี้แอดมิน
อ่ะประมาณนี้แล้วกันมีกบด้วยมีงูด้วยนี่ ไปจ้าไปจ้า ไปจ้า ไปจ้าไปจ้าไปดูปลากัดกันจ้า ระวังรถนะจ้า มีช่อนงูเห่าโอ้ยวันนี้เขาเอาปลาถุงใหญ่ๆมาเนาะ
ปลาบึก
อาทิตย์ที่แล้วก็มีปลาบึกอาทิตย์นี้ก็มีอยู่
เทพา alligator red tail
เนี่ยจระเข้ก็มาเนี่ย เริ่มมาและเริ่มมีมาให้เห็น
นั่นไงมาแล้ว
ในตลาด อันนี้ปลาเหยื่อ ใคร ดูปลาเหยื่อมัน ปลาเหยื่อเขาก็จะมีแบบว่าหลงมาจาก ตามร้านอะไรอย่างนี้ปูนาไหมส้มตำไหมล่ะ <laughs> ไม่ได้ แต่ตัวมันใหญ่มากเลยนะ
อ๋อ
ไม่ใช่พันธุ์บ้านเราใช่ไหมจ๊ะ มันคืออะไรอะคะ เป็นปูกำแพง พันกำแพง ตัวใหญ่มาก พี่พันบอกว่าจะมีร้านใหม่มา ร้านนี้เหรอ
ร้านนี้เลย
มาจากไหนคะ
นครสวรรค์
นครสวรรค์ มีปลากัดยักษ์ ปลากัดยักษ์อยู่ข้างบน อันนี้ตัวมันเล็กมากเลยอะ ใครสนใจพวก กาแล็กซี่ นีโม่ แล้วก็ปลากัดยักษ์ นะก็มาดูได้ร้านเพิ่งมาอยู่ได้2 เดือนเอ้ยไม่ใช่2 อาทิตย์
2 อาทิตย์ละ2-3 อาทิตย์ละ
ไม่เราจะชวนให้เขามาอยู่กับเรา <laughs> ใช่ไหม ร้านเขามาอยู่ที่ตลาด2 อาทิตย์แล้วนะคะใครสนใจก็ มาดูได้ นะจ๊ะตรงนี้เลย เนี่ยอันนี้คนก็จะ เยอะๆนิดนึงเนาะตรงเนี้ยซอยเขากว้างเวลาเขาจะไปส่งปลาเขาก็จะ เอามาวางของไว้ตรงนี้ก่อน โน่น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  อันนี้ใช่ไม่ใช่ฮอลันดาธรรมดา
หาเร็วกิน
ใช่ใช่กำลังหาริวกินอยู่ เอาแวะก่อนซ้ายมือ อันนี้คือหางนกยูงเหรอ
น่าจะถามอยู่ว่าทำไมมันตัวใหญ่จัง
หางนกยูงเลยอะ
อ๋อตัวใหญ่คือมันเป็นตัวเมีย
แล้วทำไมตัวผู้มันเล็กจังอะ
เขาไม่มีไข่
นี่ไงผู้เมีย หรือว่าเขาไอ้นี่เลยอะ อุ้ยแต่ร้านเขายุ่งมากเลยเราไม่กล้าถามเขาเยอะ
อันนี้น่าเป็นปลาสอดปะ
ใช่ไหม ปลาสอดปะคะ ใช่ค่ะปลา ตะกี้ใครถามหาปลาสอดยักษ์ตัวใหญ่ๆอันเนี้ยตัวใหญ่จริง
หนูปุ๋ยบัวเป็นไรไหม
เนาะอะคร่าวๆประมาณนี้แล้วกัน อุ้ยมาตรงนี้คนเยอะเชียดูแบบคึกคักเนาะสำหรับใครสนใจมาวันนี้มีวันพุธวันเดียวนะคะตลาดลานเร่แบบนี้เพราะว่าถ้ามาวันอื่นมันจะเป็นลานจอดรถใครมาจอดรถก็ที่ jjmall ได้เลยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ